โอ้ยมาเจอครับผม
สวัสดี
ซุปซุปตารางวัลล่าสุดรางวัลอะไรนะ
อ๋อ
ลูกทุ่ง
ลูกทุ่งหมอลำ
หมอลำ ยอดนิยม
ยอดนิยมครับ
แต่เราไปลูกทุ่ง
ครับผมยังไม่เจอครับมาขอนแก่นใช่ไหมวันนี้
โอเคค่ะ
มาขอนแก่นจริงแล้วมาเมื่อวานก็มาขอนแก่น
ครับ ใช่ครับ
แต่วันนี้มาขอนแก่นแล้วก็ไปสารคาม
อ่า
ไปกลับมา
โอเค
ป๊าดพี่น้อง ความว่าไปวันนี้นะคะหมานมาหมานกับเบิงเอาโลด
บอหมาน
หมานที่บ่
บอหมาน
บ่หมานบ่นี่ บ่หมานได้นี่พี่น้องบ่หมานเจ๊หญิงว่าบ่หมาน
บ่เต็มตาเสมอ
วันนี้ได้สี่ถุง
เป็นไงเมื่ออยู่อะคะคนสวย
เมื่อวานเลยเก้าถุง
ไปอีกอย่างอื่น
ปากก็บอกว่าบ่
<laughs> คุณพ่อหมานมองวันนี้ครับคุณพ่อนะ
มาอยู่พ่อ
บ่เต็มตาซ้ำ ว่าน้องตาม
มือไม่หัดขับสามถุง
มือไว้ครับสามถุง โอ้ดีพี่น้องนี่อันแกงแล้วนี่
แล้วก็ไปลง
อันแกงแล้วแล้วอันนี้เพิ่ง
เปิดว่าว่าจะแม่น
เพิ่งออกมาจากดินใหม่ๆ
ก็คง มันแบบไปลงเราคง
พี่น้อง
ที่เพิ่นบ่หมานเพิ่นว่า
บ่หมานเลย เพราะว่าเมื่อวานนี่ได้หกโล
อ่า
มื้อนี้ได้สองโลเลยว่าบ่หมาน
เมื่อวานได้เก้าค่ะวันนี้ได้สี่
เบ ย
ต่างกันบักหลายถุงนึงอะ
โอ้ยจะคนแล้วไปอ่านป้าเฮ็ดเฮ็ดก็เกิดบ่ทันคนเด้อนี่
ก็เฮ็ดเจ้าของก็สิหลายปานนั่นซั่นบ่เจ้าของไปเก็บได้หลายตะกอนหมู่เฮ็ดไผเฮ็ดมันเด้
เออ
ผู้เขาเจ้าบ่ได้หมู่บ้านมื้อนี้เขาเจ้ายังได้เห็นว่าซั่น เฮ็ดไผเฮ็ดมันนี่นี่ลุยดิบ่ทันได้ไป
อ่า
วันนี้ต้องไปแล้วล่ะ
นี่ลุยไปมื้ออื่นนี่นี่ลุยอาจจะได้เต็มกระตา
อ่า
แต่นี่คือต้องไปไต่
เห็นบ่เฮาบ่ทันไปมื้อนั้นเฮาไปก็อีพอเด็กๆยังไงเนาะพ่อเนาะ
บ่เคยพอเห็นตั้งแต่ไปปลาเห็ดย่ามไหนย่ามนั้นเขาก็ไปเพื่อเรียก
เขาต้องเปลี่ยนซื้อใหม่บอกว่า
เอ้า
ก็สิบ่จำบ่ป้า
หน้าเก่าเลยเปลี่ยนเสื้อเอ้า
อุ้ย
มันแรงอยู่เด้
หาเข้า
แรงแรงอยู่เด้
ว่าได้ใส่แว่นให้เขาเบิ่งกันซื่อเด้อ
เราหนาแก้วเด้
หน้าเข้าว่าซั่นเพิ่นซื้อแว่นมาใส่ใส่แว่นเข้าวานมันย้ายต่อมนั่งตำศาสตร์
ไป
พี่น้องเบิ่งแน่ล่ะดอกงามค่ะ
นี่ผมห่างกันหนึ่งจอนกัน
มันดอกไงมันห่างอ่ะ
เลี่ยงว่ะ ไป เอาเอา ลองลองห้ามไปเลย ได้เลยคุณเครื่องโลจงใจไปทุกคน
อืม
เครื่องโลกันหลายๆเด้
น้อง
เออว่าอย่างนั้น
สวยมาก
เลิศสวยค่ะ
ก็อยากไปว่าอย่างนั้น
แปลงได้จังโมงเลยแม่
เบา
ตุ้มดอกง่ายปันกันนะ
แปลงได้จังโมง
สี่สามรอตี
อะไรยังเลียง โอ้ยนี่
เขาว่ารอบันกัน
จังเลี้ยง
ดอกอีหยังคือแต่ว่าปีนี้เฮ็ดคือขาวว่ายาวคือกูปี
หาหาว่ายากบ่คะอีกจิกหรือว่ามันเป็นน้ำผู้ไปหา
อุ้ย
เออ ก็ต้องเบ้ากันโลดแต่นี่เป็นต้นไป
ซื้อหมูกระทะมาห่ออยู่
อยู่บ่
ให้สื่อถามด้วยล่ะ
บ่แม่นเจ้าของซื้อหูอยู่ค่ะ
หมูไปตักอยู่ได้ล่ะ
บ่เกี่ยว
น่ะเห็นบ่
โอเคลูกโอเค
โอเคพี่น้องค่ะ ปังมากนะคะ
ทำอะไรคะ ล่าสุดพี่น้องเบิ่งโอ้ย หลานสาวข่อยพี่น้องเบิ่ง อันนี้ของสำหรับสำหรับให้ลุงเปิดให้
เปิดให้หน่อยบ้า
แล้วลุงเปิดให้มานี่ลุงเปิดให้
ป้าเปิดให้หน่อย เปิดให้หน่อย
เอามันนี่จะเปิดให้
ให้ลุงเปิดให้ค่ะ
เปิดตัวไหน
นี่
พี่น้องเบิ่งอันนี้ที่ทาหน้าสำหรับเด็กนะคะ
เฮ้ยอย่าปิดสิ
อันนี้อีหยังลูกเนี่ย
อันนี้อันนี้
ทาเล็บเหรอ
ค่ะอะไรค่ะ
ใครสั่งมาให้คะ
โอ้ย
จับพี่อ่ะจับพี่ดีเดี๋ยวมันหล่น
ใครสั่งมาให้คะ บุ้ย
วู้ ข้างล่าง ตอน ตอนปวดเทอมค่อยแกะออกนะคะมาแกะออกได้อยู่นะ แกะออกมาก็จะ แข็งไปที่เรียบร้อยมาก็จะ ก็แกะได้นะคะก็แกะแต่ว่ามันแกะได้ ก็แบบ สวัสดีมาก
ไหนเอามาโชว์ซิ
เนี่ย
เอามาโชว์ซิ
จะอุ้ยไม่ออกเลย
เอามาโชว์ซิเอาเล็บมาโชว์ก่อน
นี่
ไหน โอ้โห ฝีมือเจริตะทาเล็บเองนะคะพี่น้อง ใบกำลังเรียนรู้นะคะ
เดี๋ยวอย่าล้ม ล้มอย่าล้มอย่าล้มอย่าล้มครับระวังล้ม
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ครับเราอยู่ที่สวนลุงหมงครับ นี่สวนลุงหมงเราเป็นธรรมชาติแบบสุดๆกันเลยก็ว่าได้นะ นี่รถของผมเองครับ พร้อมกับนางเอกคนสวยของเราครับแพรวพราวแสงทอง นี่น้องเนตะ น้องโตเกียว แล้วก็น้องก้อยนะครับ โอ้ยดูไงเด็กๆคงจะสนุกมากเลยสินะ ต้องบอกครับว่าสวนลุงหมงเนี่ยเป็นธรรมชาติพร้อมไปกับอาหารอร่อยมากมายเลย อีกทั้งเจ้าของร้านใจดีด้วยนะครับ พร้อม support อาหารการกินให้กับเราด้วย ไปไปไปดูข้างในดีกว่าครับ นี่ไปติดตามเพจสวนลุงหมงได้นะครับ ใครที่มีเวลาว่างพาลูกหลานมาเที่ยวได้นะครับ นี่น้องริตะของเรา ต้องบอกเลยว่าเด็กสองคนนี้เนี่ยเก่งและกล้ามากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมไหนก็เล่นหมดนี่โตเกียวโอ้โห เสียเกียวของเราครับนำแม่เลยนี่ อ่าความเป็นธรรมชาติครับผมว่าวันว่างๆของเราครับท่านใดที่อยากจะพาลูกๆไปเที่ยวแนะนำนะครับสวนลุงหมงธรรมชาติสนุกอาหารอร่อยครับนี่เกมแรกครับที่เราจะเล่นกันเกมอะไรนะปาเป้า ยังไงสิยังไงยังไง โอ้โหโอ้โดนไหมโดนโดนตรงไหนล่ะแถวเผาครับเป็นไงโอ้แต่ต้องบอกนิดนึงครับเด็กๆเหงื่อเต็มมากเลย ทำให้เด็กๆได้ลุยนะครับ นี่โตเกียว เขาชอบเล่นปืนมากๆเลยนะเด็กคนนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหโตไปนี่น่ากลัวนะเนี่ย โอ้โหโอ้โหแสดงว่าเขาชอบจริงๆไปครับ เขาจะมีเป็นซุ้มนะครับมีแบบฐานยิงปืนฐานปาเป้าแล้วก็มีนี่ด้วยครับเราก็จะเดินกันไปครับเขาเรียกว่าเป็ดน้ำหรือเปล่าครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เขาเรียกว่าปั่นเรือครับแต่ก่อนที่จะลงเนี่ยเราต้องให้น้องๆใส่ชูชีพก่อนเพื่อความปลอดภัยเราเองผู้ใหญ่ต้องใส่ด้วยทุกอย่างต้อง save ความปลอดภัยเป็นที่หนึ่งครับ อ่าแต่ต้องบอกเลยว่าเด็กๆนี่ไม่กลัวเลยนะครับโดยเฉพาะเสี่ยเกียวของเราน้องนาริตะก็ชอบเหลือเกินครับ แต่ต้องบอกว่าจบจากสวนลุงหมงเนี่ยเราก็ตั้งใจว่าน้องๆอาจจะเล่นไม่ได้เยอะเพราะว่าค่อนข้างที่ผู้ใหญ่ที่เล่นเล่นได้มากกว่านะครับก็เดี๋ยวจะพาน้องๆไปเล่นฮาวเวอร์แลนด์ที่เวเกตต่อครับ มาครับก็ดูบรรยากาศรวมๆแล้วกันนะครับ อ๋อผมก็ไม่กล้าพูดมากนะครับครั้งแรกเลยนะครับที่พากย์เสียงยังไงก็ติชมกันมานะครับ ครับยังไงก็เชิญชมดูบรรยากาศกับการที่เราได้มาเที่ยวสวนลุงหมงนะครับ
บอลครับเอาเปล่า
หันหน้าไปไอเดียหันหน้าไปนู่นหันหน้าไปหาพี่ไปก่อนจะขึ้นเรือเราต้องมีภาพหันหน้าไปเกียว หันหน้าไปครับสู้ไม่สู้เย้
โอ้ยลืมบอกไปครับวันนี้เราได้มาไม่ได้มาแค่นี้นะครับ เราพาป้าแอนนี่ผู้ดูแลเด็กๆด้วยมาด้วยนะครับพร้อมไปกับแม่พวงเราครับ พ่อแม่สันก็มานะครับพร้อมกับน้องทิกเกอร์แต่กลับไปก่อน อ่ะยังไงดูบรรยากาศสักหน่อยครับนี่กำลังลงเรือเลยครับ ปั่นเรือยังไงยังไงโอ้ดูเด็กๆน่าจะชอบมากเลยครับเนี่ย ไปไป แต่ต้องบอกว่าเหงื่อเต็มเลยนะครับเด็กๆแต่เขาก็ชอบนะความสนุกเป็นการผ่อนคลายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงเปิดเทอมแล้วน้องๆต้องไปเรียนนะครับ ยังไงก็ดูบรรยากาศรวมๆนะครับ รอชมคลิปหน้านะครับว่าเราจะทำอะไรไปที่ไหนหรือว่าจะพาเด็กๆไปเที่ยวที่ไหนอีกนะครับหรือว่าเราสองคนและทีมงาน เอส พี ของเราจะพาไปที่ไหนรอติดตามเพจต่างๆนานาของแพรวพราวแสงทองหรือว่า เอส พี Story ได้นะครับแล้วก็ฝากเพจใหม่ของแพรวพราวแสงทองเพจนี้ด้วยนะครับเฟซส่วนตัวอยู่นะจ๊ะแต่นางเอกเปิดเพจใหม่ครับฝากติดตามด้วยนะครับ และคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
มา ได้ เดี๋ยวครับเหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมครับ โอเคแป๊บนึงให้ปิดก่อน นิดเดียวกลัวอะไร นิดเดียว ยกขายกขายกขาขึ้นยกขาขึ้นยกขาขึ้น
อุ้ย มาต่อไป เอาเอาไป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 อุ้ยอันนี้มันต้องเปียกอ่ะ